BMW Motorrad กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งในปี 2026 กับการเปิดตัวรถแอดเวนเจอร์ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย BMW G450 GS 2026 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกเส้นทางคือจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางดำทางฝุ่น หรือเส้นทางที่ท้าทายที่สุดในโลก G450 GS คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักบิดสายลุยที่ต้องการความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความคล่องตัวในขนาดที่เหมาะสม การกลับมาครั้งนี้ BMW ปรับปรุงใหม่ทั้งคันตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงเทคโนโลยีภายใน ด้วยเครื่องยนต์สูบเดี่ยว 450 ลูกบาศก์เซนติเมตร DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 48 แรงม้าและแรงบิดที่จัดเต็มตั้งแต่รอบต้น ทำให้ขับขี่ได้สนุกทั้งในเมืองและทางไกล การตอบสนองของเครื่องยนต์ถูกปรับให้ลื่นไหล นุ่มนวลและให้แรงดึงที่ต่อเนื่องทุกช่วงรอบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์ 6 สปีดแบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย และนุ่มนวลแม้ในจังหวะที่ต้องเบรกกระทันหันหรือเชนเกียร์ลงแรงๆ โครงสร้างเฟรมของ G450 GS ถูกออกแบบใหม่ให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้โครงเหล็กท่อทรงเปล Steel Trellis Frame ที่ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในสภาพถนนขรุขระด้านช่วงล่างก็จัดเต็มตามสไตล์ BMW ด้วยโช้คหน้าแบบ upside down ขนาด 43 มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบ monoshock พร้อมระบบปรับ preload ที่ให้ระยะยุบตัวมากพอสำหรับเส้นทางออฟโรดจริงจัง สำหรับระบบเบรก BMW เลือกใช้ดิสเบรกคู่หน้าขนาด 300 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount จาก Brembo และดิสหลังขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ 2 โหมด On Road Off Road ที่สามารถเปิดปิดได้ตามสภาพเส้นทาง เพื่อให้นักขี่สามารถ control ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยี G450 GS ไม่แพ้รถรุ่นใหญ่เพราะมาพร้อมระบบ BMW Dynamic Ride Control ที่ช่วยปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบเบรกให้เหมาะกับโหมดการขับขี่ มีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดได้แก่ Road Enduro และ Dynamic ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบ Traction Control ให้เหมาะสมกับสภาพถนนไม่ว่าจะลุยโคลนหรือเร่งบนทางเรียบรถก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ดีไซน์ภายนอกของ BMW G450 GS ปี 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ในตระกูล GS อย่าง F850 GS และ R1300 GS ผสมผสานกับความกระทัดรัดและความโฉบเฉี่ยวของรถขนาดกลาง ไฟหน้าเลดทรง X-Shape ดีไซน์เฉพาะของ GS รุ่นใหม่ให้ความดุดันและล้ำยุคถังน้ำมันขนาด 14 ลิตรออกแบบให้เพรียวแต่ยังให้ท่านั่งขี่สบาย ตัวแฮนด์สูงและเบาะนั่งแบบ 2 ระดับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ขี่ทางไกลได้ไม่เมื่อย หน้าจอแสดงผลเป็น TFT สีเต็มระบบขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน BMW Motorrad Connectivity รองรับการนำทางโทรศัพท์และการฟังเพลงได้ครบในจอเดียวพร้อมระบบ Keyless Ride ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้งาน